โอ้ สบายดี โอ้ เฮ็ดหยังอยู่น้อนี่ อ๋อ เป็นคล้ายๆ อันนี้เป็นอาหารลาวหรืออาหาร
คนลาว
อ๋อ
บะหมี่กล้วยพัน
นี่เพิ่งเปิดร้านป่ะนี่ เพิ่งเปิดร้านเหรอครับ อ๋อ เพิ่งเปิดร้าน มีใส่อะไรบ้างนี่
มีมะเฟืองแล้ว
อันนี้เป็นหมูบ่
บ่มี บ่มี
บ่แม่น บ่แม่นหมู
อันนี้เป็นอันหยังนี่
มะเขือ
เป็นมะเขือ
มะเขือกับอันข้าวโคบ
จะเป็น ก็เลยไม่รู้จะถามอะไร <laughs> ดูก่อน อันนี้มีอะไร ใบอะไรบ้างครับ ลองอธิบายให้ฟังหน่อย
มีที่ใส่หั่นหวา
อ๋อ มีที่ใส่
มีมะปี มะหยังเกาะ มะถั่ว มะผักหอมเนาะ
อันนี้หอม หอมบัว หอมป้อม ผักกาดกำ ภาษาไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้
บ่ฮู้
เราภาษาลาว
อันนี้ก็จะมีหัวปลีนะ มีถั่วฝักยาว
แม่น
มีมะเฟือง มี
สะระแหน่
สะระแหน่ โอ้ คือ
คืออะไร
มันเหมือนสลัด แต่มันไม่ใช่สลัด เขาเรียกอะไรนะ ชัดๆ ทีนี้
หมี่กล้วยพัน
หมี่
หมี่กล้วยพัน คนนี้คนขาย
หมี่กล้วยพัน อ๋อ เรียกว่าหมี่กล้วยพัน เขาขายอันเท่าไหร่เนี่ย
10 พัน
10 พัน อ๋อ ก็คือแบบมันเหมือนแบบผักสลัดเนาะ แต่ว่าเขาใส่ไอ้อย่างอื่นเนี่ย เราดูไอ้เนี่ย ก็คือไอ้ที่ใส่มันมีมะเขือนี่แหละ แปลกดี
อันนี้มันข้าวโคบ
อะไรนะ อันนี้อะไรนะ ข้าว
ข้าวโคบภาษาไทย
ข้าวโคบนะ
ข้าวโคบ
ข้าวโคบ ข้าวโคบ
ข้าวโคบแปลว่าอะไร
จัก
ฮะ
บ่รู้
เอ้า ต้องชิมนะทางนั้นนะ เดี๋ยวซื้อชิมจะได้รู้
ชิมจะได้รู้
เดี๋ยวเอากล่องนี้เลยจะได้ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่ง เอาเก้าอี้นั่ง นั่ง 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 นั่ง
ดูเพลินๆ
นั่งได้อยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยซื้อน้ำ
ดูเพลินๆ เหมือนหม้อข้าวหม้อแกงอะ
อันไหน
หม้อแกง
คือหม้อข้าวหม้อแกง
แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ไม่ เหมือน เหมือน
เหมือน
ดูหน้ามันนะเหมือน
มันคือกัน
โอ้ย มีคนถูกหวยด้วย <laughs> เขามาขึ้นหวย
ฮะ
เขามาขึ้นหวยด้วยนะ
หวยเขียนแบบนั้นเหรอ
เออ ก็หวยเนี่ย หวยกับเลขอ่ะ
หอยหรือเปล่านะ
หวย
หวย
นั่นน่ะ
ข้าวหลามบ่แม่
ข้าวหลาม
อ๋อ วอแหวนไม่ใช่ออ่าง
เขาถูก 73 แน่เลย
นี่ข้าวหลาม
ไม่รู้แหละ
อันนี้คือวิธีการทำก่อนนะครับ
ยาวเนาะ
แม่จะเป็นคนห่อให้เองเลย แต่อันนี้แบบ
ข้าวหลาม
แมนข้าวหลามยาวเลย
คือเขาทำง่ายเนาะหมายถึงว่า
ไม้คมแฝก
ของกินเขาง่ายมากเลยอ่ะ
เนี่ยไม้ไล่หมาต้องซื้อแบบนี้
โอ้โหมันก็ชอบเลยละ
เอาก็
ลองเนาะลองนี่เนาะ
ลองเลยเอากล่องนี้เลย บางปอนไม่ถ่ายอ่ะถ่ายดิ
เนี่ย
อ๋อช่วยด้วยทางนั้นอ่ะ เฮ้อถ่ายดีๆดีๆเอาดีๆหน่อย
เห็นแต่ปาก
อันนี้คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ แม่ชื่อหยัง
ซื้อหวัน
แม่วันแม่วันขายอะไรนะอีกที
มีกล้วยพัน
มีกล้วยพัน ไอ้พันก็คือม้วนๆนั่นแหละเนาะ
แม่นอ้าว
มีอะไรบ้างอันนี้คือ
มะเขือกับข้าวโขบ
มะเขือกับข้าวโขบไอ้ข้าวโขบนี่เราจะไม่รู้มันคืออะไร
บ้านเราบ้านหนูเรียกข้าวโป่งไหม
<laughs> ข้าวโป่งอันนี้คือกัน
ไม่เหมือนกันอาจจะความหมายไม่เหมือน
อันนี้เป็นเมี่ยง
อันนี้เป็นเมี่ยง
ก็นี่ก็ ข้าวโขบมันจะใส่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อหลายๆอย่างเป็นเครื่องอ๋อ
ให้ยายปาดดูด้วยนะข้าวควบแกน่ะ
ลองคนละแบบคนละ
โอเค
ขุดระเบียบ
ชิมก่อน ชิมก่อน
ซีเบิ้ง
เอาก้าวแกเอาไปหนึ่งอัน
อู้ว้าว ขอบคุณครับ
ไปหนึ่งอัน
ได้มาหนึ่งอัน
แล้วก็พริกหนึ่งอัน
เออเนี่ยแหละ
พริกมันจะพอนี่แม่เนี่ย
ผมยังมองอยู่
บ่บอกกันอยู่นี่
โอ้ยอยู่นี่
นี่ฮะโอ้โห
แม่ใจสปอร์ตบ้างให้พริกเราฟรี <laughs> ลองโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขายยังไงเนาะ
นั่นนะอันนี้กล้องหน้ากล้องหลังเออเฮ้อ
เดี๋ยว เอาก้านออกก่อนนะ
เอาขั้วมันออก
โอ้ยไม่ต้องเอาก้านหรอกเราเป็นหนุ่มขนาดนี้ ทำหน้า เดี๋ยวเราไปตัดออกกับช่องผมอะ <laughs> กินดีๆกินดีๆ เดี๋ยวเราจะได้ไปสั่งน้ำกินด้วยนะเพราะว่าน่าจะเผ็ดแหละ แม่วันเนาะแม่วัน นะมาเนี่ยมาเนี่ย แล้วโอ้แม่วันเอาพริกมาให้อีก
เก่งนักใช่ไหมแกบอกเอาพริกให้เลย
เก่งนักใช่ไหม นี่ เป็น ของคุณบรรยายให้หน่อยเดี๋ยวทางนู้น
ผมบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
แต่บรรยายไม่ออกว่ามันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
<laughs> บรรยายบ่ได้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน
รสชาติ
เหมือนอะไรเหมือนแหนมเนืองไหมเหมือนอะไร
เป็นแบบนั้นเนาะ น้องเค
อืม
ย เป็นคนไทยเนาะ
อืม
มัก
ใช่
โอ้น้องเคยเป็นคนไทย
น้องเหยเป็นคนไทย
มักอันนี้ มักกินเนาะ
อืม
มักกิน
อืม
น้อง
ก็อร่อยไปอีกแบบนะ
บอกไม่ถูกว่ารสชาติคืออะไรเป็นยังไง
แต่จะบอกไม่ถูกคือมันอร่อยแบบว่ามันเป็นแบบแนวผัก แนวนัวแต่ถ้ากินกับพริกด้วยมันก็จะเผ็ดขึ้น บางบอลอะ มาเลย
อาชิม
แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อย พริก
มาเที่ยวบุญช้างวะ
โมฮอน <laughs> มือสองมือกลับแล้ว
บ่ฮอด
น้องสาวน้องสาวอยู่คุณสองคนไหน
อืม
อืม
มันเป็นยังไงรสชาติ
มันเต็มปากมันเคี้ยวไม่ได้
แล้วหลายๆคนก็จะ
<laughs> เต็มปาก
ทำไมไม่ทำคำน้อยกว่านี้อ่ะ
หืม
หรือว่ามันพอดีแค่นี้
พอดีแค่นี้
อืม
คนที่นี่ปากใหญ่หรือเปล่า
คนที่นี่ปากใหญ่ไม่เกี่ยวหรอกก็กินทีละครึ่งมาแม่ในหลีป่ะคุณแม่
แม่น
เดี๋ยวให้คุณแม่ชิมโชว์หน่อยผมอยากรู้คุณแม่ปากใหญ่จริงอ่ะ
บ่
เอาชิมหน่อยนะโอ้ต้องชิมโชว์เด้เนี่ยทั้งนั้นบ่จ่ายตังค์เด้อ
อืมอืมอืม
เอาคุณแม่โชว์หน่อย
บ่บ่
แม่ไม่กล้าโชว์แม่ไม่กล้าโชว์ ก็บอกว่าที่นี่ปากใหญ่ไม่ใหญ่หรอกมันพอดีเหมือนเมี่ยง
เหมือนเมี่ยงเมี่ยง
เหมือนเมี่ยงแต่มันไม่รสชาติมันไม่เหมือน
อืม
มันเป็นแบบ บอกไม่ถูก
อืม
อร่อยพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
คำสองนี่อร่อยมาก
เนาะ
อืม เพ
มันต้องมี
ราะลิ้นเรามันเริ่มรับรสได้แล้วนะ
มันอร่อยตั้งแต่คำแรกแล้ว
รู้แต่ว่ารอบสองมันอร่อยมากไง อืม อร่อย เนาะ แปลกคำสองอร่อยมากเลยอ่ะ คุณแม่อร่อยนะเนี่ยอืม
ต้องเอามือปิดปากเพราะมันใหญ่กว่าปากอ่ะ
อืม แกะให้หน่อยได้มือว่าง
มันใหญ่มากครับต้องปิดปากไว้ก่อน
คือถ้าใส่พริกเอาแค่ครึ่งเม็ดก็พอ เพราะว่าถ้าเผ็ดมากไปมันก็จะไม่อร่อย
อืม
โอ้
รสชาติแบบ กลิ่นเครื่องอ่ะเหมือนยำปลากระป๋องอ่ะ
แต่ว่ามันตอน
กลิ่น
แต่ตอน
อืม
เครื่องนะ
นี้บอกว่ามันเหมือนรสชาติหลายๆรสชาติมี
แต่รสชาติอ่ะไม่ใช่
รสชาติเปรี้ยวมีหวาน
อืม
มีแบบ ผักนะผักอันนี้นะ
อืม
ผักอย่างนะ
สาระแหน่
สะระแหน่
สาระแหน่ผักสาระแหน่นี่แหละ
เฮ้ยอร่อยเลยเนอะ
อืม
มันอยู่จะมีอยู่ประมาณ 3-4 รสในเดียว
คือ ความแซ่บความอร่อยมันเหมือนส้มตำเลยนะถ้าเกิดแบบใส่พริกไปแล้วอ่ะคือความแซ่บอ่ะนะ
ครับ
คือจัดอยู่ในแนวส้มตำได้เลย
นี่นะร้านนี้ขายอยู่ตรงนี้
พี่ชันเคยกินไอ้นั่นไหมตำเมี่ยงมะเดื่อ
ทางเข้ากับตัวเมือง
เคย
นี่นะครับผมร้าน
อืมเหมือนตำเมี่ยงมะเดื่อเพราะว่า
ถ้าตำเมี่ยงมือมันจะมีตะไคร้ไง
ตรงข้ามกับอันนี้สวนนะ
ใช่เขาใส่ตะไคร้
มัน
เนี่ยเป็นสวน
มันมีตะไคร้มา
อะไรเนาะ
เราจะนึกถึงอัน
ไปกินขนมเด้อกินขนม
เจแปนอะไร ไทยญี่ปุ่นอะไรเนี่ยแหละ
เรียกเอิ้นสาวๆเนี่ย
แต่ถ้ากินกับสะระแหน่ก็จะหอม
จอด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 
น้องคนนี้
มาเลี้ยงมากินขนม
มาโลด
มาลงมาลงมา ลงมาลงมาจอดจอด จอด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 
น้องคือเราได้สอบถามน้องเขาเนาะน้องเขาให้คำตอบอะไรดี
อืม
เลี้ยงตอบแทน
เคยกินบ่อยเนี่ย มันนี่ก่อนมันนี่ก่อน อย่าเพิ่งสั่งน้ำมันนี่ก่อน
เขาได้จ้ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้
โดย
อืม
อัน
เอาไปกล่องหนึ่ง
เอเอาน้ำให้น้อง
ลองชิม อันนี้ค่อยเลี้ยงเจ้า
โดยขอบใจ
เอาแม่ใส่ให้น้องหน่อยชิมชัวร์ก่อนอันหนึ่งได้ไหม
<laughs> มันคำใหญ่ว่ะ
มันคำใหญ่โพด
ลองกินเอาแม่อันนั้นผมเอาอีกกล่องหนึ่งแล้วอันนี้ใส่ถุงให้น้องเขาอันนั้นผมจะนั่งกิน
โอ้
นะเอาเด้อบอกเป็นหยังดอก
โอ้
สุดฤทธิ์แบบขากรรไกรค้างไปเลย
นี่เนี่ย
คำใหญ่ว่ะ
ภาษาเนี่ยก็เจ้าเอิ้นหยัง
อ่า
เอิ้นบางอย่างอันเนี้ย
จะโดอันนี้ ภาษามงบ่มีเพราะว่าอันคนมงหันก็บ่กินบ่เคยกิน
ภาษามงบ่มี
อ๋อมงก็จะไม่มี
เขา
ตอนน้องอยู่มง
ก็ไม่เคยกิน
แต่
เอออันนี้เป็นของว่าคนลาว
เป็นภาษาชัยบุรีจะเรียกว่าอะไร
ฮะ
เนี่ย
อันนี้ว่ะ
อ่า
อันไหนก็
มีกล้วยพันธุ์มีกล้วยพันธุ์
เออมีก้อยพัน
อืมเอาลองชิมลองชิม
<laughs> กินก็ได้
กินเลยกินเลย
ตบปุ๊บเข้าไปเลย
เราไปแกล้งน้องเขาอ่ะ
กัด กัดก็ได้กัดก็ได้
เอาพริก
พริกพริก
โอ้
โอ้ยอย่าอายดิอย่าอายดิ
เต็มคำ อ่ะพี่ตักให้ก็ได้
แล้วอาหารมง ที่ชอบชอบเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อาหารมงที่ชอบชอบรสเด็ด
อืม
โอ้น้องยังเคี้ยวอยู่เลย
ไอ้น้องเคี้ยวก่อน
คุณก็แซวเขาอ่ะ
ก็มันเต็มปากแล้วจะพูดยังไงอ่ะ
<laughs>
แป๊บนึง
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยภาษามงเรียกว่า
เนี่ย
อ่ะ กระเดว ภาษามงภาษา
อะไรนะ
กะ
กา กาเฉยๆนี่นะ
กะกะแบบแซ่บๆอร่อยอร่อย
อ๋อ แซ่บๆไม่เอาถุงให้ผมใส่นี่ นี่น้องเขาให้ข้อมูลเราเนาะก็เลยชวนมากินแล้วก็ถ่ายคลิปไปสนุกดี กากาอยู่นะกากาอยู่นะ <laughs> ชื่ออะไรนะน้องจ๋า
ชื่อดา
ชื่อดา
โดย
สามง
เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
เข้าใจเด้อโดย กลับบ้าน
อ๋อบ้านอยู่บ้านอะไร
อยู่อ่ะห้วยสับอ้อ
ไกลบอจากนี้จักรัก
ประมาณ20ไปลักเลยนะ
โอ้
โอ้สบายรักเลย
โอ้มาไกลอยู่นะ
ป้าเกือบ30 กิโล
อาจารย์
นี่ถือว่าเข้ามาเที่ยวในเมืองใช่ไหมวันนี้
แมน
อาจารย์เลาะมาเรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อ
ขอบใจเด้อ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปน้องเข้ามา30 กิโลขี่เก่งกว่าผู้ชายอีกนะ
ซาวปลายอ่ะ
โอ้โห
เป็นวิชานิบนแล้วบนอีก
ใช่
จมอยู่กว่าถึงหอด
เงียบกริบ แม่ไม่กินโชว์เราก็ไม่เลี้ยงแม่เนาะ
แม่บอกแม่กินทุกวัน
กินทุกวัน
อืม
อันนั้นฟรีไปแล้วกันอันหนึ่ง
มันอะอะไร จักกีบแม่อะไร10,000
สิบพันสิบพัน
2 20 10,000 10
20นะแม่ถูกเนาะ ขอบคุณครับ
ขอบใจ
ปาด อร่อยมากเดี๋ยวเราไปกินน้ำต่อ
โอเคก็คลิปนี้